ถ้าอยากไปที่หนึ่งที่ถ่ายรูปยังไงก็สวยแบบวอลเปอร์ต้องบอกเลยว่าทะเลสาบเกลือฉาก้าคือที่ที่ทำให้ร้องว้าวจริงๆ ที่นี่อยู่มณฑลชิงไห่คนจีนเรียกกันว่ากระจกฟ้าเพราะวันที่อากาศดีพื้นน้ำจะสะท้อนท้องฟ้าเมฆและเงาคนแบบคมกริบจนรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในภาพวาดเลยทีเดียว ทะเลสาบเกลือฉาก้าเป็นทะเลสาบเกลือธรรมชาติรอบๆไม่มีตึกสูงมีแต่ท้องฟ้าเมฆขาวภูเขาหิมะและผืนน้ำที่กว้างแบบสุดลูกหูลูกตาบรรยากาศสงบมากเดินเล่นแล้วยิ่งรู้สึกผ่อนคลายที่นี่มีทางเดินชมวิวรถไฟเล็กและประติมากรรมเกลือให้ถ่ายรูปสายถ่ายรูปหรือทำคลิปสวยๆบอกเลยว่ามีมุมเพียบใส่ชุดสีขาวสีสดหรือแนวพื้นเมืองก็ถ่ายออกมาดีมาก เวลาที่สวยที่สุดคือวันที่ฟ้าเปิดและช่วงเช้าถึงเที่ยงถ้าฝนตกหรือมีลมแรงเงาสะท้อนจะไม่ชัดช่วงคนเยอะจะเป็นเดือนกรกฎาคมกันยายนแต่ก็เป็นช่วงที่วิวดีที่สุด ส่วนหน้าหนาวคนจะน้อยถ่ายรูปสบายกว่าค่าตั๋วโดยรวมไม่แพงแค่หลักสิบหยวนอาจปรับขึ้นเล็กน้อยตามฤดูกาลการเดินทางส่วนใหญ่จะเริ่มจากเมืองซีหนิงเช่ารถหรือไปทัวร์วันเดียวสะดวกที่สุดใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงอากาศที่นี่แดดแรงมากต้องทาครีมกันแดดใส่รองเท้าที่ไม่ลื่นและเตรียมเสื้อกันลมไว้เพราะสภาพอากาศเปลี่ยนเร็วถ้าชอบธรรมชาติชอบถ่ายรูปหรืออยากหามุมสงบสงบให้ใจพักบ้างทะเลสาบเกลือฉาก้าเป็นที่ที่ต้องไปให้ได้สักครั้งผมคือณนนท์กดติดตามไว้เลยเดี๋ยวพาเที่ยวทั่วจีน